สวัสดีครับ อาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้เหลียงจะพามาชม revoแคปยกสูง สองจุดสี่ Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ หน้า Rocco แล้วนะ แล้วราคาดีมากนะครับ ราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้พาชมสีขาวราคาเหลือ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทด้วยนะ revoแคปยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาดีด้วยนะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวเนี่ย เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเองนะ ถ้าเป็นสีอื่นๆก็ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กันชนหน้ากระจังหน้าได้แบบ Rocco มาเลยนะ ไม่ต้องซื้อถึงล้านนะ ไม่ต้องซื้อแพง เนี่ยซื้อ เจ็ดแสน กว่าก็ได้หน้า Rocco แล้วนะ ไฟหน้า แอล อี ดี Light Guiding พร้อมโคมโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นโคมรวมแสงอย่างนี้เลยนะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมชุดตกแต่งนะครับ ลากยาวไปถึงซุ้มล้อโป่งล้อเห็นไหมเนี่ยเป็นชุดตกแต่งของ Rocco เลยนะ ไอตัวตกแต่งโป่งล้อตัวเนี้ยนะครับ มาครบเลยสวยๆนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับ จะบอกว่าเครื่องยนต์ดีเซล common rail ของ โตโยต้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail เจ้าแรกในประเทศไทย มาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ใน Hilux Tiger นะครับ ถ้าใครสนใจเครื่องยนต์ดีเซล common rail เนี่ย ผมแนะนำต้องซื้อ Revo นะ เพราะเครื่องเขาดีจริงๆ เครื่องมันทน เครื่องมันอึดนะครับ เครื่องมันแรงโดยกำเนิด ไม่ต้องไปนั่งทำ ไม่ต้องไปนั่งแต่งนะครับ ใช้งานหนักได้ใช้ไปเลย ทนมาก ผมใช้โตโยต้ามาหลายคันแล้ว ทนจริงนะครับ ล้อแม็กตัวนี้มันให้ขอบ สิบเจ็ด มานะ สเปคยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด เห็นไหมครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ดำเงา สวยๆเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้มาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะ นี่คือตัวเริ่มต้นนะ ตัวเริ่มต้นก็คือมาครบครบหมดแล้ว บันไดข้างมากับรถอย่างนี้เลยนะ บันไดข้างแข็งๆเลยนะครับ เหยียบได้ไม่ไม่สั่นไม่ไม่แกว่ง บันไดข้างแข็งมาก ตัวนี้เป็นแหนบสามแผ่นนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้แหนบใหม่นะ แหนบตัวนี้นุ่มหนึบนะฮะ ลองมาขับดูแล้วกันนะ มีมีแต่คนบอกว่ามันนุ่มหนึบกว่าตัวเดิมเยอะ นุ่มหนึบกว่าตัวเมื่อก่อนเยอะนะครับ ไอ้ความนุ่มความหนึบเนี่ยจริงๆมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ปกติถ้านุ่มก็จะย้วยใช่ไหม ถ้าหนึบก็จะแข็งกระด้าง แต่ของเราเนี่ยนุ่มหนึบลองดูนะครับ เนี่ย Superflex Suspension เห็นไหม สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของช่วงล่างใหม่ ประมาณปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อะนะครับ ก็มาแล้ว ไฟท้ายนะครับ ยกสูงทุกรุ่นจะได้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะครับ กันชนท้ายยกสูงทุกรุ่นจะได้กันชนท้ายแบบนี้นะฮะ กันชนท้ายของ Rocco ด้วยนะฮะ มันเป็นสีเทาเทาดำเห็นไหม ถ้าเป็นกันชนท้าย Revo เมื่อก่อนนี้จะเป็นสีโครเมียมเงาๆนะ แต่อันนี้เป็นกันชนท้าย Rocco มาเลยนะครับ เทาดำมาเลย แต่เกรด Entry นะครับ ถึงจะเป็นตัวยกสูงเนี่ย ยังไม่มีกล้องมองภาพท้ายรถให้นะครับ เห็นไหม ไม่มีกล้องมองถอยนะ ใครอยากได้บอกแล้วกันเดี๋ยวติดให้ <laughs> นะเดี๋ยวติดให้กล้องมองภาพถอยหลัง เวลาเข้าเกียร์ถอยจะได้แบบปลอดภัยมากขึ้นนะเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แต่แนะนำว่าติดเป็นกล้องมองภาพถอยหลังดีกว่านะจะได้ไม่เสียกันชนนะไม่ต้องไปเจาะกันชนนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ย มันได้ยินแต่เสียงไงแต่ถ้าเกิดเป็นกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยมันเห็นภาพเลยมันชัดกว่านะครับกันชนท้ายไม่ต้องไปเจาะเซ็นเซอร์หรอกติดกล้องมองภาพถอยหลังตัวเดียวจบเลย กระบะแคปของ Revo เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องหนึ่งคือผู้นั่งห้องแคปด้านหลังผู้ขับขี่เนี่ยหรือว่าด้านหลังผู้โดยสารนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถเปิดปิดลงเองได้นะครับผมทำให้ดูนี่ ผมทำให้ดูนะ ปึ๊บเห็นไหม เราสามารถเปิดปิดเองได้ไม่ต้องไปรอคนนั่งข้างหน้ามาเปิดให้นะครับไม่จำเป็น ปิดเองก็ได้นี่มีที่จับ เห็นไหม นี่เปิดปิดเองได้ ชอบอะ ถึงจะเป็นตัวยกสูงนะครับแต่เกรดเริ่มต้นก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ เห็นไหม เบาะผ้าเนื้อหนาๆเลยนะครับทรงสวยๆเลยเอาจริงๆเบาะผ้านั่งสบายนะผิวสัมผัสมันนุ่มนั่งสบายนะครับไม่ร้อนเวลาจอดตากแดดนะไอ้เบาะผ้าเนี่ยนะครับน่าใช้อยู่เห็นไหมอ่ะซูมใกล้ๆเลย เนื้อผ้าสวยเย็บดีนะครับเย็บดีตัวเบาะหนานั่งสบายโอบกระชับแผ่นหลังนะครับห้องแคบกว้างเห็นไหม ห้องแคบกว้างนี่ห้องแคบกว้างมาก ด้านหลังจะมีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น แม่แรงนะฮะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชุดเครื่องมือ ของ Revo เนี่ยให้มาตั้งแต่ประแจไขควงครบเลยนะนะครับ แล้วก็ ตัว Revo ปัจจุบันนี้จะเป็นมาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้วนะฮะถ้าเห็นเครื่องหมายตัวเนี้ย มันโชว์บนหน้าปัดนะครับอย่าลืมต้องจอดล้าง ดี พี เอฟ ด้วย ดี พี เอฟ คือตัวกรองเขม่าตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับซึ่งถ้ามันโชว์เนี่ยเราต้องมากดปุ่มนี้นี่กดปุ่มนี้ เห็นไหมต้องมากดปุ่มนี้แต่ก่อนจะกดเนี่ยต้องจอดรถก่อนนะจอดรถเข้าเกียร์ว่างนะครับแล้วกดปุ่มนี้มันจะทำการไล่เขม่าออกมาด้านท้ายรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีรอบเครื่องยนต์จะตีสูงขึ้นเพราะไล่เขม่า Revo เนี่ยมันมีการล้างออโต้อยู่แล้วขณะขณะรถวิ่งขณะขับขี่นะครับ รอบเครื่องมันจะตีขึ้นตีลงไม่ต้องตกใจขณะรถวิ่งเนี่ยมันจะมีการล้างออโต้อยู่แล้วนะครับก็ปล่อยเขาล้างไปแต่เหตุผลที่ต้องมีปุ่ม ดี พี เอฟ ปุ่ม Regen ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าการล้างออโต้ปกติเนี่ย มันไม่เกลี้ยงพอบางครั้งมันล้างไม่หมดนะครับซึ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยหลายๆหลายๆยี่ห้อจะมีแต่ล้างออโต้นะครับ Revo เราเลยแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยการติดตั้งปุ่ม Regen ขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งใช้ในการจอดล้างซึ่งไม่ค่อยเจอการจอดล้างบ่อยหรอกนะครับลูกค้าที่ใช้รถเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยเจอหรอก ลูกค้าที่ใช้น้อยอาจจะเจออาจจะเจอบ่อยหน่อยหรือว่าหรือว่าวิ่งใกล้ๆไม่ได้วิ่งไกลเนี่ยอาจจะเจอบ่อยหน่อยผมเคยเจอลูกค้า สองสามท่านนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องจอดล้างประมาณสักสี่ร้อยกิโลห้าร้อยกิโลประมาณนั้น ภายในพวงมาลัยเนี่ย เป็นยูริเทนนะไม่มีหุ้มหนังนะครับเนี่ยไม่มีหุ้มหนังนะแต่ว่ามีปุ่มกดมาให้แล้วเห็นไหมมีปุ่มกดมาให้แล้วนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นยูริเทนนะไม่มีหุ้มหนังเห็นไหม เนี่ยไม่มีตกแต่งอะไรเป็นยูริเทนนะครับ แอร์แอร์จะเป็นแบบลูกบิดนะนี่แอร์ลูกบิดนะครับ ความเย็น ใบพัดนะครับแล้วก็ทิศทางแอร์มีไล่ฝ้าหน้าให้ด้วย ไล่ฝ้าหน้าบิดให้สุดทางขวา อันนี้นี่อันนี้คือไล่ฝ้าหน้าโอ้ยรีโวเนี่ยให้ตัวนี้มาตั้งแต่ตัวช่วงยาวเลยนะตัวกระสือเมื่อก่อนก็มีนะครับคือให้มาครบอ่ะไอตัวไล่ฝ้าหน้านี่ถือเป็นระบบระบบหนึ่งที่ ถือว่าอยู่ในรถราคาแพงเมื่อก่อนเมื่อก่อนต้องซื้อรถราคาเป็นล้านถึงได้ไล่ฝ้าหน้านะตอนนี้ซื้อรีโวตัวไหนก็มีนะครับแล้วมีตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แล้วด้วยนะฮะโตโยต้ารีโวเนี่ยให้มาค่อนข้างคุ้มนะฮะให้มาดีเลยแหละเครื่องเสียงตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงแบบมาตรฐานซึ่งมีอยู่ในรีโวทุกตัวตั้งแต่ตัวช่วงยาวตั้งแต่ Z Edition ตัวเตี้ยจนถึงยกสูงจะเป็น cab และสี่ประตูเกรด Entry นะครับ Entry จะใช้หน้าจอตัวนี้หน้าจอเรียบนะครับไม่มีลูกบิดแล้วนะเป็นหน้าจอใหม่นะครับมาพร้อมกับตัว Euro ไฟว์นี่แหละนะฮะตัวเก่ามันจะมีลูกบิดอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมตัวใหม่จะเรียบเลยนะ เครื่องเสียงใหม่เนี่ย จุดเด่นคือเรื่องของ เสียงนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า capacitive เสียงจะแน่นกว่าเครื่องเสียงตัวที่แล้วเสียงจะดีกว่านะฮะเสียงจะเพราะกว่า capacitive เนี่ยถ้าได้ยินคำว่า capa มันก็เหมือนกับแอมย่อมๆแล้วเนาะนะอันนี้คือเครื่องเสียงใหม่ มาพร้อมกับ Euro ไฟว์เลยนะครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แต่ต้องเป็นเสียบสายอยู่นะเสียบสายข้างล่างตรงนี้ นี่เสียบตรงนี้ช่องเสียบ ยู เอส บี เป็น Type ใหญ่ Type A นะครับ ขอเป็นสายแท้นะถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ Android Auto Apple CarPlay ต้องใช้สายแท้นะทำอะไรได้บ้าง ขณะขับขี่นะครับสามารถสั่งงานแผนที่ด้วยเสียงได้นะเราจะขอเส้นทางไปไหนสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ โทรหาเพื่อนโทรออกหาเพื่อนด้วยเสียงได้ด้วยนะครับไม่ต้องมานั่งกดหาไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับปลอดภัยกว่านะเวลาขับรถเนี่ยอย่าเอามือออกจากพวงมาลัยนะครับอันตราย พอมีระบบเนี้ยนะครับสั่งงานด้วยเสียงได้หมดเลยเนี่ยมันก็ปลอดภัยสะดวกด้วยสามารถเลือกรับฟังเพลง Spotify หรือว่าจุ๊บ แบบแรนดอมได้ตลอดทางเป็นร้อยๆเพลงได้เลยนะครับแล้วฟังฟรีด้วยนะฟังฟรีด้วยนะครับ ก็ มันมีอย่างอื่นอีกแหละนะครับหลายหลายอย่างเลยแต่ผมผมใช้อยู่แหละผมใช้เวลอสอยู่ผมใช้หลักๆแค่สามตัวนี้เองแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับมีการทำรีวิวการใช้งานเครื่องเสียงตัวนี้เอาไว้ในช่องผมด้วยนะฮะลอง search ดู เครื่องเสียง Revo อาเหลียงพาทัวร์ก็เจอแล้ว เดี๋ยวผมเหน็บลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะลองไปดูกันถ้าเกิดรีวิวเข้าไปในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป มาดู Eco Sticker กันดีกว่า Eco Sticker คันนี้นะฮะประหยัดมากเลยนะ สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับออกโดยหน่วยงานราชการสองหน่วยงานนะฮะกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมถือว่าเป็นหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้นะฮะ สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขจริงๆนะครับในสนามทดสอบนะครับใช้งานจริงก็อาจจะลดลงนิดหน่อยแต่ว่าตัวเลขอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆของรถคันนี้นะครับ Eco Sticker เนี่ยต้องส่งให้ถึงมือลูกค้าในวันรับรถนะครับเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะสคบนะฮะ ถ้าใครไม่ส่งให้ก็ทวงเขาเลยนะ แคมเปญดีด้วยนะตอนนี้แคมเปญดีมากเลยก็คือเราจะดาวเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะแต่ว่าใช้คนค้ำคนหนึ่งดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ถ้าใครบอกว่าไม่อยากใช้คนค้ำอยากซื้อคนเดียวก็ทำได้นะพนักงานบริษัทอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำเลยนะครับหรือถ้าใครบอกว่าไม่ใช่พนักงานบริษัททำยังไงดีนะครับอ่ามีรถคันเก่าไหมล่ะมีรถคันเก่าเป็นรุ่นอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะเอาสำเนารถคันเก่ามาแนบได้เลยนะฮะผ่อนมาแล้วหนึ่งปีขึ้นไป ก็สามารถดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำได้นะครับได้เลยนะคนค้ำไม่ต้องใช้นะครับ แล้วดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยถูกด้วยนะดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะดอกเบี้ยจะถูกกว่าปกติ ลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยถูกมากติดต่อเข้ามาแล้วกันนะฮะเดี๋ยว ส่งรายละเอียดให้นะฮะดอกเบี้ยถูกมากถึงดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะฮะ ถูกกว่าปกติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยลดลงไปพิเศษให้นะครับใครต้องการดาวเยอะกว่านี้ถ้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะโอ้โหแคมเปญดีมากไป แคมเปญดีมากจองมาเยอะเลยครับ เป็นไงบ้างครับชมรถแล้วชอบไหมนะครับแคมเปญดีด้วยนะตอนนี้นะครับลูกค้าถ้าอยากจะดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คนค้ำไม่มีนะครับซื้อได้นะดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำไปเลยนะครับเพียงแค่ลูกค้าเคยมีรถยนต์คันเก่านะครับหรือว่าผ่อนอยู่ก็ได้ตอนนี้นะฮะถ้าผ่อนเกินหนึ่งปีนะครับก็สามารถนำสำเนาทะเบียนรถคันเก่าเนี่ยมาแนบเรื่องเพื่อดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำได้คันเก่ายี่ห้ออะไรก็ได้ด้วยนะได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับหรือถ้าบอกว่าออกไปคันแรกนะครับออกไปคันแรก เป็นพนักงานบริษัทไหมล่ะฮะพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะครับดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คนค้ำไม่ต้องใช้ได้เลยนะแคมเปญดีมากเลยนะครับรีบเข้ามาจองกันนะครับติดต่อเหลียงผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปได้ผ่านลิ้งค์เฟซบุ๊กใต้คลิปได้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนรอชมของดีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ